แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว AU สกุลเงิน AU นั้นตลาดได้เปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะดักสัญญาณ sell ที่โซนแนวต้าน 0.69043 ดักโซนแนวต้านที่ 2 ที่โซนราคา 0.69302 เราจะดักคำสั่ง sell limit ที่ราคา 0.69033 Stop Loss SL ที่ราคา 0.69163 TP ที่ราคา 0.68283 ดักคำสั่ง sell limit ชุดที่ 2 ที่โซนราคา 0.69289 Stop Loss ที่โซนราคา 0.69432 Take Profit ที่โซนราคา 0.68283 ทีนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่ของตัวสกุลเงิน AU